สวัสดีค่ะทุกคนพบกับด้าและช่อง khobtadamtheseries กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะดาจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีมาใหม่เรื่อง Woori The Virgin 2022 นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะรีเมคมาจากซีรีส์ชื่อดังของอเมริกา Jane the Virgin นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ดาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นการเล่าเรื่องราวของโออูรีผู้ช่วยนักเขียน หญิงสาวที่เติบโตมากับแม่และยาย เพราะว่าแม่ของเธอนะคะ ตั้งท้องเธอตั้งแต่อายุ 16 ปีค่ะทำให้พอเธอโตเป็นสาวขึ้นมานะคะ ยายของเธอก็เลยจับเธอเข้าพิธีปฏิญาณตนว่าจะรักษาพรหมจรรย์ไว้จนกว่าจะแต่งงานนั่นเองค่ะ เปิดเรื่องมาตอนแรกนะคะ คือชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวคืออีรุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ ทางด้านนางเอกคือมีแฟนอยู่แล้วค่ะ ทั้งคู่นะคะคบกันมาได้ 2 ปีแล้วค่ะ และกำลังวางแผนจะแต่งงานกันนะคะ ส่วนทางด้านพระเอกเองก็มีเมียอยู่แล้วค่ะ และกำลังจะขอหย่า และการขอหย่าครั้งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นางเอกของเราโออูรี รับบทโดยอิมซูยางนะคะ เธอเป็นผู้ช่วยนักเขียนบทละครค่ะ และเข้าพิธีปฏิญาณตนว่าจะถือพรหมจรรย์จนกว่าจะแต่งงานตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะ พระเอกราฟาเอล รับบทโดยซองฮุนนะคะ เขาเป็นประธานบริษัทเครื่องสำอาง หนุ่มหล่อที่สาวๆต่างทวินหานะคะ เป็นเจ้าของสเปิร์ม และที่สำคัญเป็นจูบแรกของอูรีด้วยค่ะ อีคังแจ รับบทโดยชินงอุก แฟนหนุ่มของโออูรีที่ทั้งหล่อและแสนดีมากๆเลยนะคะ เขาทำงานเป็นตำรวจค่ะ หลังจากที่โดนราฟาเอลขอหย่านะคะ เมียของเขาก็ได้ไปขอให้คุณหมอค่ะ ช่วยฉีดสเปิร์มของราฟาเอลที่ฝากไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ เพียงหนึ่งเดียวให้เธอ เพื่อเธอจะได้ตั้งท้องทายาทของเขา เขาจะได้ไม่ต้องหย่ากับเธอนะคะ แต่การทำงานของคุณหมอผิดพลาดค่ะ วันที่นัดฉีดสเปิร์มกลายเป็นว่านางเอกไปตรวจช่องคลอด แล้วไปฉีดให้นางเอกแทนค่ะ 2 สัปดาห์ผ่านไปกลายเป็นว่านางเอกท้องค่ะ อูรีนะคะ พอรู้ว่าตัวเองท้องก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีจะเก็บเด็กไว้หรือว่าจะเอาเด็กออกดีนะคะ คือมันมืดแปดด้านไปหมด แล้วประจวบเหมาะกับแฟนของเธอเนี่ยขอเธอแต่งงาน เธอก็เลยต้องบอกความจริงกับเขานะคะ พอคังแจรู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงท้อง มันคือความผิดพลาดของหมอ เขาก็เลยแนะนำให้เธอไปฟ้องหมอ และให้เธอเอาเด็กออกค่ะ รวมถึงแม่และยายของเธอด้วยนะคะ ผิดกับเมียของราฟาเอลนะคะ ตอนแรกก็จะฟ้องร้องหมอเหมือนกันค่ะที่ทำผิดพลาด แต่พอรู้ว่านางเอกท้องนะคะ ก็ขอให้เธอช่วยอุ้มบุญให้ค่ะ และในที่สุดนะคะ อูรีก็ตัดสินใจที่จะเก็บเด็กในท้องไว้ค่ะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแฟนหนุ่ม และ ราฟาเอลจะเป็นยังไงต่อไปจะวุ่นวายแค่ไหน หรือว่าจะโรแมนติกขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในซีรีส์นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เรื่องราวถือว่าค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว แต่ว่าสามารถที่จะทำออกมาเป็น comedy ให้เราดูไม่เศร้าจนเกินไปได้นะคะสำหรับการเดินเรื่องก็ค่อนข้างเร็วค่ะ แล้วก็มีความหลากหลาย ทั้งดราม่าทั้ง comedy แล้วก็โรแมนติกนะคะ เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ควรค่าแก่การรับชมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วอูรีจะเลือกใครระหว่างราฟาเอลที่เป็นเจ้าของสเปิร์มและเป็นจูบแรกของเธอ กับอีคังแจ ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเธอนะคะ รับรองว่าสนุกฟินแน่นอนค่ะ เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยได้ที่วิวนะคะ